ภูเก็ตครับเดินหน้าสร้างความเข้าใจให้แก่นายจ้างนะครับแรงงานที่มีการจ้างแรงงานประมงย้ำต้องใช้แรงงานถูกกฎหมายเท่านั้นครับ ที่ท่าเทียบเรือประมงภูเก็ตครับนายวัชรินทร์รัตนชูประมงจังหวัดภูเก็ตได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตสำนักงานจัดหางานจังหวัดภูเก็ตศรชลภูเก็ตสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตด่านตรวจประมงจังหวัดภูเก็ตสมาคมมิตรภาพอันดามันสมาคมชาวประมงภูเก็ตและสำนักงานท่าเทียบเรือประมงภูเก็ตมีการดำเนินการชี้แจงทำความเข้าใจตอบข้อซักถามของนายจ้างในเรือประมงเกี่ยวกับสวัสดิการของแรงงานการจ่ายเงินค่าจ้างให้เป็นไปตามระเบียบข้อกฎหมายเพื่อพัฒนาภาคการประมงภูเก็ตให้ใช้แรงงานประมงอย่างถูกต้องตามกฎหมายให้และทุกคนต้องปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำความเข้าใจกับนายจ้าง และได้มีการตรวจแรงงานในเรือประมง และใบอนุญาตทำการประมง รวมถึงการตรวจตราเน้นย้ำนายจ้างและแรงงานในเรือประมง ให้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบป้องกันการกระทำความผิดกฎหมายค่ะ